มา
อืม ขี้พุ่นอะไรขี้พุ่น ที่ขายจะบ่
ป้าเป็นเดียว
อืม
ป้าเป็นเดียว
บ่ขายบ่
อืม
ป้าไปใช้นะ ป้าไปใช้ก้า
ทางเบิ่งได้อยู่ไทยก่อน
เออ ทางเมืองได้ไทยถ้าว่าได้ไทยกับป้าไว้เฮ็ดนายของ
อืม
ถ้าบ่ได้เลยจ้ะ
เอาไปเด้อไปไหน
<laughs> ถ้าบ่ได้เอาไปรถ
อืม
เอาทางไหนก็เอาไป <laughs> ขี้พุ่นอะไร
อืม
เอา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 ตอนนี้เอาไว้ก่อนเนาะอืมปลูกสองกองไปได้พี่น้องเอ้ยขี้พุ่นน้องมะนาว ไปปลูกข้าวนี่ก็ได้ ได้เติบได้ ได้ ตาหนึ่งผู้จัก ปลูกข้าวปลูกกะนะ
อืม
อืม ถ้าไม่ได้ก็ไปทางไหนก็ไปรถเนาะ กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หมู่เพื่อนเบิดทุกคนทุกท่านเนาะพี่น้องเนาะอ่ะบ่ว่าสิเป็นทั้งฝั่งไทยหรือว่าฝั่งลาวหรือว่าต่างประเทศพี่น้องเอ้ยเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอ่า YouTube ตู้คำปันสุขเนาะพี่น้องเนาะก็มาพบมาพ้อกับตู้คำก็อยู่เฮือนตู้คำเอง คือกำลังสิออกไปหาน้องมะนาวเนาะพี่น้องเนาะอ่าตู้คำก็มาแต่บ้านดงมะเงียว มาแต่หาสาวบัวพี่น้องเอ้ยเนาะไปเยี่ยมไปยามเพิ่นก็มีเวียกไปทางพุ่นแหละ ใจอยากไปวัดทันใจพี่น้องเอ้ยเนาะก็เลยแวะหาสาวบัวนำแวะขึ้นไปทางนั้นก็แวะกินน้ำกินในคือเว่าเลยเนาะฮู้จักกันแล้ว หักแพงกันแล้วไปทางใดก็ต้องแวะเนาะพี่น้องเนาะไป ไปมาแวะพี่น้องเอ้ยนี่แหละคือความหักแพงกันเนาะบ่ติดบ่ปะกันพี่น้องเอ้ยยังหักแพงคือเก่าอ่ะจังใดกะไปมันสีค่ำเนาะพี่น้องเนาะไปหาน้องมะนาวก่อนพี่น้องเอ้ยเป็นจังใดเนาะมื้อนี้เฮ็ดหยังเฮ็ดหยังแน่ไปเบิ่งดูอ่าเพิ่นสิเล่าให้ฟังบ่เนาะก่อนไปก็ฝากหน่อยเด้อเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ตู้คำแน่เพื่อเป็นกำลังใจให้ตู้คำเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะพี่น้องเนาะตู้คำก็จะได้มีคลิปใหม่ๆลงช่องให้พ่อแม่พี่น้องรับชมรับเบิ่งพี่น้องเอ้ยอ่าช่วงนี้ตู้คำเว้าบ่ชัดเจนเสียงแบบขาดๆหรือว่าเสียงสะดุดจังใดก็กราบขอโทษขออภัยนำเนาะเนื่องจากว่าตู้คำยังกินยาอยู่พี่น้องเอ้ยยังกินยายังกินยายังบ่เบิดเนาะกะกะกราบขอโทษนำแต่ว่าเสียงบ่ดีก็เนาะพี่น้องเนาะไปมันสิค่ำพี่น้องบ่ให้เสียเวลาไปเฮือนน้องมะนาวกันเลยพี่น้องเนาะตัดภาพมากะ ฮอดเฮือนน้องมะนาวแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะไป เข้าไปเล่นน้ำน้องมะนาวกันเลยพี่น้อง ผู้ปา นั่งสบายดีน้องมะนาว
สบายดี
กำลังจะไปใช่นี่
ไปมู่บุญ
ไปโม่บุญ
อืม
อืม ไปกับไผ
ก็แม่นะ
สองคน
อืม
เออ
มาแรงกับไปมาอีก
ไปยังบ่แดง
ไปดิน
<laughs> บ่แดงนี่ไปดินเนาะ
อืม
แต่จะน้อยนี่สิไปโมบุญ
อืม
โมทานเพิ่นก่อนอืม บ่ได้ไผมาเด่นน้ำบ่มื้อนี้
บ่ แต่บ่มีเราออกไปดินหน้าเรามาแต่หาเงินนะ
ตู้เด่นเด้ ไผ
บ่มีเรามาอีกแล้วว่ะ
มาอีกเด้
ไปตึกป่าไปตึกแค่บืนจะมีมีช็อตนะเพิ่นนะ
อยู่ไสน่ะ
น้ำหน่อย อยู่หน้าเนี้ย
ไปสอนอยู่ไส
ช็อตอยู่หน้าในห่วยนะ
อยู่หม้องไหนน่ะ
น้ำหมองลุงช็อตแม่แล้ว
เออหม้องที่เฮาสอนน่ะบ่
อืม
อืม ยังจะไปสอนอีกบ่
ไป นี่จะไปช็อตนี่อยู่อื่น
เออ
วันนี้ไปถือบ่ได้ลงบ่ได้ลงที่ตมน้ำหน่อยเดี๋ยวเพิ่นบ่ลง
เป็นยังน่ะ
ตมพุ่นน่ะ
อืม จมลาย
ตัวเราว่าขาดล่ะ
จะได้ก้อนเราอ่ะอาบน้ำก่อน เออฮอดพี่เฉยเนาะหมุนกันทั่วเบิดได้เนาะ ทั่วเบิดอีกเนาะเป็นแพเนาะ
ขอบอกเงิน
ฮอดแล้ว มีโทรมาในเช้า
ประตูออกมา
อืมอืม อีหอมา ไป ฮอดเฉยเนาะ ทางไปหน้าเราบุญน่ะ
อืม
อืม
ไปว่าไปแดงนะ
ไปใช้
ไปบุญนะ
พักมือก่อนทำมือเมื่อย บ่ย่านบ่ไปกู
อืม
บ่ย่านนะคนย่านนะข่อย
ใจสุชาดิ
เออ ไปนั่งซ้อนรถมานั่งแม่ง
<laughs> สอนสอนเลย
เอาตะกี้เคล็ดได้ตะกี้เนาะ มีตะกี้มีกุกบกอยู่
พวกคนทางวางโฉก
เออ ย้อนแข่ง
อืมเคยเห็นบ่
เน็ต เคยเลย แล่นนะเจ้า
อืม
อืม แล่นจนฮอดปุ๊บ
มีคนหลายได้คนหลายบ่ย่านเนาะ
คนใดนะบ่ย่านเนาะ
อืม
คนบ่มีนะย่านเนาะ
อืม
อืม จะนั่งสิไปติ
อืม
นั่งเล่นกันจักหน่อยก่อน โอ้มีไผมาเล่นน้ำเนยมื้อนี้ อืม ชาวบางชลายก็ได้มา
บ่
เอาคนไปเสียดีเนาะ
อืม
อยากเบียดไปจัก บ่ได้ไปหน้าบ่มื้อนี้
ไป
ไปมาแล้วมื้อเช้านี่ก็ไปอยู่ติ
อืม
อืม น้องเตอเด้
เดี๋ยวท่านมา
อืม คือว่า ย่างไปเล่นที่ไหนบ่
ไปแล้วมันกลับมามามาเขา
ไปโดนเติบบ่
ลืมมาเขาฮะ
ไปโดนเติบบ่
บ่นะไปเดียวนะ
อืมไปยังน่ะ
ไปดิ
เออ ไปเล่นซื่อ
อืม
อืม มีไผอยู่เฮือน
แต่แมวรักกันได้เพื่อน
เออ รักได้ใช่
บ่เห็น
ไปไป
ไปแต่มาพอ
เอา
ไปแต่เบิ่งไปจอบมาขินก็ ยังบ่ยิบใช่ไหมหลุดเอาไปยิบออกใหม่ซะเพิ่นน่ะ บ่ได้ตัดดอกเพิ่นน่ะ
ไผน่ะ
ไม่จริงนะ
อืม
เราเป็นยังบ่ตัด
ไปสิบอกไปหน้าแล้วว่ะ
เออเราจะเอาไปปลูกข้าวบ่
จักกันบ่ไปจอบหน้า ไปหลายมือนะสองสามมือยังบ่ได้ตัดอยู่
ได้ไปตัด
คือบุตา
ใช้บัตร
บุตา
บุญตาทางไหน
เอ้าหนมเก่งนี่
เออ เราตัดบ่บัตร
อืม
อืม แพงบ่
จ่าทิพย์
สามสิบ
อืม
อืม เพื่อน แม่จริงเราบ่ตัดติ
อืม
เราเบียกหลายบ่เนาะ สามสิบกันบ่ยัง
สามสิบคือกัน
เออแต่เราบ่ตัด
อืม
ตัดมันให้มันเขินบ่มันยาวโพด
ไปยิบใส่คอ
ไม่ได้ใช้คอแบบนี้นะ
ใส่คอก็
ฮึ
ใช้คอแบบนี้ยิบมาแต่พูดยิบรวมเลยคือสินแต้มเอาเนาะแบบสินแต้มเอานะ
เอ อ เนี่ยไปยิบคอใช่
อืม
แล้วก็เฮาพึบเกาะคอเลยเออคือบ่เฮ็ดนั่นมัดเอาไปสิโลด
อืม มาแท่นี้ก็ได้นี่อยู่นะเอาก็ก็มาอยู่แล้ว
ก็บ่ เออ ข้าเห็นนี่แม่เฮ็ด
อืม
มัดเลยเราเฮ็ด <laughs> เออก็คือกันติ
อืม
จังได๋บ่เคยใช้ชิ้นนี่เนาะบ่ฮู้แล้วบ่ เคยใช้ชิ้นก็บ่ฮู้แล้ว
ไปแม่ลากไปเฮือนนะเนาะ
อืม
เดียวเนาะ
ชาไปใช้ได้นะ
โอ้ผู้ชายไปใช้ดิ
อืม
อืมโอ้เนาะ <laughs> โอ้น้องสาวเอาพุ่นน่ะ ปั่นมาจัก
ไปดินว่ะ
จะได้ใช้
จักเด้
ชื่อน้ำปั่น เพื่อนเบานี่
เราไม่ได้ปั่นเดี๋ยวนี้
บ่ได้ปั่นบ่เอาขานเลยเนาะ
บ่ อืม
ไปบุญบ้านเมียนบ่เหมือน
เออมีบุญบ้านบุญบ้านเมียอีก
บ่รอไพ่
เราไปมันไปไล่
บ้านเมียบ้านไหนน่ะ
ไปไล่
ปลาไหลทางไหนวะ
โอ้ บ้านเมียก็จิ หาเพื่อนเจ้านี่ว่าไปหาคนยังงานใหญ่พุ่น
เออ
หาแถวผิวตานู่นคู่ผมยังไว้กวงอยู่เพิ่น
เพื่อนบ้านเขานะบ่
บ้านน้อยนั่นว่ะ
อืมทำมาหน่อยนี่
หาเพื่อนเฮานี่ไปหา
ทางออกนี่
นู่นนี่คู่นี่ยังว่ากวงกัน
เออเพื่อนเขาบ้านเขานะบ่ อืมเพื่อนว่าให้ฟัง
เราทางบนถ่าย
อืม
ถามเลย
บ้านปลาไหลไปทางไหนนี่เนาะไปทางปากช่องพุ่นบ่ หรือว่าไปทางพี่ไปทางนาซายพี่ ทางทางแกงกระเบาพี่ได้ ทางพี่ก็มีคือกัน บุญบังไฟเนาะ เสียงตู้
อืม
อยู่บุญบ่นี่
อืม
อยู่บุญมีตู้บ่
มีแต่ว่าปันระเบิด
เต้นลำวงอีกแล้วเนาะ
อืม
เอา
ไม่เต้นนะมานั่งเบิ่งที่แหละ นั่งกระตู่มันได้พอนั่งจะได้ก็มา
<laughs> ไปนั่งพอมันวาย ฮ้อนเนาะ
อืม
นั่งเฮือนก็ฮ้อน ตู้บ่ทาบ่
เห็นแล้ววะ
อืม เสียงตู้นี่เฮือนคน หลายแล้วเขามาแต่หาเงิน
อืม อืม
มาเล่นสงกรานต์นี่แล้ว เต็มมาได้บ้านเขานี่ เล่นสงกรานต์ เงินบุญ บ่เปิดตู้ก็ม่วนแน่เนาะ
อืม
แต่มันใกล้ผิวใส่
ปลาทูก็ชื่อตลาดแบบลายกว่าอยู่บ้านเท่าไหร่
บ่
อยู่ตลาดนัดที่หน่อยหนึงหกตัว
อยู่ไส
ฮะ
แนวมันได้บ่
มีหกตัวชาพันนี่โด่งสี่สิบก็หลายเติบ ปิ้งปลาทูแม่งกิน
หกโต หกหกโตบัดนี้ ฮอดโลบ่บัดนี้
บ่บ่ฮอดโล
เออ
โลสี่สิบ
เฮาซื้ออยู่ชิโน่นั่นสี่สิบได้เท่าไหร่
ลายตัวเติบ
แต่ว่าอยู่บ้านเฮาได้ใช่
แต่ อยู่ตลาดนัดบ่ได้ ซำนั้น สี่สิบ
เออ ปลาทูน่ะได้
อืม
อืม กินแม่งบ่ได้เบิดบ่
ปลาทูตัว ใหญ่ๆยาวๆน่ะปลาทูนั่นน่ะ คือบ่เห็นเนาะนี่เนาะ
เขาเอิ้นปลาทูบ่นั่นน่ะ
ปลาเห็นชาติใหญ่ชาติยาวหั่นนะ
ปลาทูของเราปลาทูเวียด
เออปลาทูเบียด
มีเด้เนาะ
ปลาทูหน้า
คือบ่มีอยู่ ตลาดบ้านนี่เห็นอยู่
อันตัวยาวๆน่ะบ่
อืม
มันมันเป็นอะไรมันแซ่บกว่ากันหรือว่าอะไร
ที่ไหน
โอ้ชิ้นไหนมันตัวใหญ่เนาะ
อืม
มันตัวยาว เออนั่นชิ้นหลายกว่า
อืม
แต่ว่าความแซ่บเลยจ้ะ
แซ่บกันอยากซ้ำกันแหละ ปลาทูอยู่ค่ะปลาทูเพิ่นน่ะแบบ
อืม ปลาทูหัวยาวหัวสั่นเนาะ
อืม
ปลาทูคอหัก ปลาทูคอหักมันเป็นปลาทูของปลาทูแท้
อืม
เดี๋ยวนี้ปลาทูปลาทูบ่แท้หลายป่ะ ก็ว่าใน ปลาทูหมูมาจากทะเลจีดี ฮักไอ้นั่นตัวน้อยๆนะแซ่บ ตัวน้อยๆหางสั่นนี่ ตัวเบ่งๆนะ
อืมน้อยๆนะ
แซ่บนั่นนะเออ
<laughs>
แซ่บนั่นน่ะ
ปิ้งแนวให้นะ
ปิ้งทอดเอาเพิ่นทอดเอา
อืม
หากปิ้งนะแซ่บ
ปิ้งแซ่บเหี่ยม
หอมอืม ปิ้งแซ่บหอม
ใส่เกลือไปนัวเนาะเกลือไปนัวเอือม
แต่ ทอดเอามันอยากมัน มันบ่อยากแซ่บมันอยากมัน คือเฮาปิ้งเลย ปิ้งแล้วก็ไปตำ เฮ็ดน้ำพริกปลาทูเฮ็ดแบบแห้งนะ
อืม
เคยเฮ็ดอยู่บ่
บ่
เอาเฮาปิ้งแล้วเฮาก็ ไปคั่วหัวหอม หัวหอมในขั่ว หัวบัวนะ จักบ่
จัก
เออแล้วก็ขั่วเอาพริกดิบ ขั่วเอาพริกดิบกับหัวหอม แล้วแกะเอาเนื้อปลาทูแล้วก็ไปตำมัน
อืม
เออพริกปลาทูแห้งแบบแห้ง โอ้ย แซ่บ รับรอง ลองเห็ดเบิ่งเด้อ
อืม
ปลาทูน่ะปลาดุกเบิดแล้วแมันบ่
นั่งตัวหนึง
เออปลาดุกก็ยัง
เออ
ยังตัวหนึงหมูเด้
หมูย่างหน่อยหนึง
หมูก็ยังอืม ถ้าเบิดนี่ไปตลาดอีกบ่
บ่ไปแล้วมีเงิน <laughs> เวลากินแล้วเทื่อน้ำไหลแล้ว
อ๋อบ่แน่เด้เธอกึมลงมา น้องนาไปเที่ยวอีกบ่ เดี๋ยวนาบ่เบรกเดี๋ยวนาบ่ไปน้ำน้องบ้าน เนาะ เดี๋ยวไปซื้อมาให้ว่ะเจ้าไปยันเจ้ามาปะเรา
อืม อืม
<laughs> ไปอยู่ห้านเรา นั่งอยู่ชื่อที่
อืม
ก็อยากมาเนาะ ชาวบ้านก็ ไปถึงมือแท้เนาะ
อืม
ไปอันตลาดกันเลย
เราต้องชวนกันนะ
ตั้งไปหาเจ้านี่บ่
อืม
อืม ไปเฮีย
เร่ง
อีแรง แรงใจวะ
ว่าชิ
ฮะ
ว่าชิ
เออ
สาวบาญาบ่
ไปกับผัวบ่เมื่อกี้เนาะ
จะผัว
จะสาวๆนี่บ่
สาวนี่ก็ไปบ้านแม่เพิ่นนะเมื่อบ้านบ้านผัวเพิ่น ที่นู่นนี่
คนที่นู่นบ่ผัวแล้วนะ ชิโน่นี่ เออเกี่ยวอยู่ไกลแล้วนะ สร้างได้คนชิโน่เนาะ
อืม
เอาไกลได้ก็เมื่อยได้เอาไกลได้ก็ยาวเขา ได้ก็ปุ๊บ ไต่กู เจ้าเอาก็บ่ต้องเอาไก่เด้อ
โอ้ยไม่มีผัวเอากู
<laughs>
ไก่กันเลย
เที่ยวได้ศาสตร์นี่
อืม
ไป
ได้ศาสตร์เนี่ย
ว่าชาตินี้ได้ชาตินี้แหละชาติหน้าเนี่ยเนาะ ถ้ามีผู้เอามักที่เอาบ่
อยู่ก็มีผู้มักเนาะ
<laughs>
เงินนี่ก็เหมือนกันที่
ถ้ามีผู้ฮักผู้แพงพาเฮ็ดให้เฮ็ดหน้านี่สิเอาอยู่บ่ เอาแล้วเนาะ มีอยู่บ่มีแต่บ้านเรามีผู้มักอยู่บ่
จากแล้ว
ผู้บ่าวหั้นนะ จะได้บ่เห็นติบ่เห็นเขามาเล่นก็บ่บ่จักมักแล้วเนาะ
อืม
อืม <laughs> อยู่ผู้เดียวนั่นดีแล้ว
อืม
อืม อยู่กับแม่เลี้ยงแม่เลี้ยงน้อง โสดสบาย อยากไปทางใดก็ไป ต้องมีไปคอย ไม่มีแต่แม่กับน้องคอยเฮา
มาชื่อน้ำปั่นกินชื่อบ้านก็บัวบาน
เมื่อไหร่
ชื่อบ้านนี่บัวบาน
ชื่ออยู่ไสน่ะ
อยู่บางบุญแล้ว
ไผเฮ็ด
ญี่ปุ่นบัวบานครับ
อืม เจ้าบ่สั่งเขาเนาะ เจ้าบ่สั่งเขาเอาบาน ช่างเขาว่าบานให้เขาในเรื่องน้อยนึงเขาก็เอาบานให้เลย
อืม
ไปนี่ก็เราขายอยู่ยังอ่ะ จะกิน
ขายขายเผือก
เนาะ ถ้าไปจะไปทางไหนนี่
ทาง
ทางเขาไปหน้านะบ่
อืม ไปคืนคำพี่
มันขึ้นทางไหนเหินลงคำ
จะลองเขาป้อมมันแล้ว
นุ่มนี่
สมมติว่าเขาไปกัน เพื่อนมาใหม่เนาะ เออตรงขึ้นพันเลย
เรื่องนุ่งผ้าเชนนี่นะ
เออขึ้นห้องมันนั่นนะ
อืมเขาก็นุ่งเพื่อนแต่ผ้าเชนนี่
มันก็มีทางขึ้นบ่
นี่นะกระตูไข่ของกงนุ่งเลย
เออแต่ก็คือหก
เขาเชิงเพื่อนอีเรื่องนี่เด้เชิงเพื่อนอีเรื่องขึ้นนี่เด้
อืม เออกันนั่นแหละแล้วขึ้นตะเจียงไปเรา
อืม
อ่าอันนี้ถ้า
ชุดเพื่อนแต่เจียงแม่นทางขึ้นด้วยแรงผ่านประตูไข่เนี่ย
เออมีทางขึ้นเนาะเนี่ย
อืม
เออตอนนั้นโดไปห้องบุปิน ฝนตก ทางอย่างกู
อืม
บริเที่ยวเนาะจนแบบ บริเป็นตะเบิง
บางเพื่อนพอให้ชมเปื่อนแห้งว่าย่ำติดตมมันเป็นแล้วนะ
เออ
ไปไป
กับทางกันไปหน้าเจ้าน่ะเนาะทางไปหน้าทางเขาอย่างคบกันมื้อนี่นะ
อืม
ไปไม่ได้ได้เป็นยังไงนะ เป็นขี้ตุ่มน้ำโอ้ยเด็กคือยังไง ไป โค้งพู้นแหละ โค้งเทิงพู้นแหละเนาะย่างไปกันเนาะ
เจอมาหน่อยมาว่ามันนี่
มาเอาไม้ใช้
แต่นะ
เอาตะเกาได้ใช่ไหมมา บอก
น้ำดังเหมือน
ก็นะ
อืม
ก็เลยมานำมันนี่บ่มา
อืม ขี้พุ่นอะไรขี้พุ่น ที่ขายจะบอก
ป้าเป็นเดียว
อืม
ป้าเป็นเดียว
บ่ขายบ่
อืม
ป้าไปใช้นะ ป้าไปใช้ก้า
ทางเบิ่งในไทยก่อน
เออ ทางเมืองได้ไทยถ้าว่าได้ไทยกับป้าไว้เฮ็ดนายของ
อืม
ถ้าบ่ได้เลยจ้ะ
เอาไปเด้อไปไหน
<laughs> ถ้าบ่ได้เอาไปรถ
อืม
เอาทางไหนก็เอาไป <laughs> ขี้พุ่นอะไร
อืม
เอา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 ตอนนี้เอาไว้ก่อนเนาะอืมปลูกสองกองไปได้พี่น้องเอ้ยขี้พุ่นน้องมะนาว ไปปลูกข้าวนี่ก็ได้ ได้เติบได้ ได้ ตาหนึ่งพุ่นไปจัก ปลูกข้าวปลูกกะนะ
อืม
อืม ถ้าไม่ได้ก็ไปทางไหนก็ไปรถเนาะ
อืม
อืม ให้ฟรีอีก ไม่ต้องซื้อ
ขายได้ปะ
<laughs> ขายบ่เออคิดว่าให้ฟรีอีกนะ
อืม
ให้ฟรีเด็ดโอ้ย ชื่อสอบให้เลยได้นี่
<laughs>
ชื่อสอบให้เลยได้นี่เออ แต่ให้ชื่อ
มั่วสิบชอบนั่นเหรอ
หึ
มั่วแล้วสิบชอบเหรอ
บ่ดอก
เนาะ
อืม
เจ็ดชอบคนชอบผีใหญ่เลย
ประมาณนั้นเอาชอบยืดอันนี้นี่ชอบแบบนี้นะชอบเบียดได้
ชอบเบียดกับพ่อเราสิบตัวนึง
หม้อเนาะ
พวกเจ็ดชอบนี่จ้ะ
ประมาณนั้นตอนนั้นก็ประมาณสองศอกเนาะนั่นก็
ชอบนั่น
อืม บ่มีงัวหักขี่งัวเต็มตารางเนาะโอ้คักกะลีว่ะ
อืม
เออเดี๋ยวนี้บ่ได้มานอนบ่เดี๋ยวนี้
มามาแต่เขาเป็นเน่าแต่วิทย์ผม
เออ
นี่บ่มาเลยมันห่อนจะไปทางไหน
มาชูปีบ่แต่เก่าน่ะ
ทุกปี
อืม
กายนี่ก็ช่วยแม่นนี่แหละ ฝนตกน้ำดวดไปเบิด มันมีจักดิหล่อนช่วย
อืม ฝนตกน้ำท่วมบ่นี่
มันไปมาเลย
เออ
เป็นแถวแล้วเปื้อนมาได้แถว
ฝนตกนั่นใดโอ้ยเนาะ
ที่งออยู่ของดินชายจะเฮ็ดอะไรอยู่
อืม
ถั่วของเธอมันมาหลาย ยันดินชายไปอยู่เดี๋ยวนี้
น้ำมันได
อืมบอกเตอมีรอยมาชุกเขามาไล่หมูเมียน
มีกระสอบหาใส่กระสอบไว้เนาะ
อืม
หาใส่กระสอบไว้ก็ดีคือกัน
เถื่อมันมากครับบืนแจกมันเขาเตอปีกายพี่ ไล่พี่น้ำน้ำหนทางเลยเออ
ขึ้นทั้งพี่ เออ
เบิ่งพเบิ่ง
แล้วก็ห่วยดิ ทางน้ำเลยเนาะ
อืม
เออไปเบิดแล้วเนาะโอ้แต่นี่เนาะเสียดายชายเด้ว่ะ อืม ถ้ามีแนวเฮ็ดก็ดี พี่น้องเอ้ยเนาะ อันนี้มันมีแนวเฮ็ดเออ ฝนตกมาก็ไปเบิดเนาะ คิดเบิ่งขนาดขี้พุ่นยังไปผัวเฮือนสิเรือ
เกือบชามคู่ว่าพี่กายชื่นไปเบิด
อืม
แม่โทรมองแอมมองแอมหัว เชื่อน้องแมวเอ้าแต่ก็เขาอยู่หลายปีก็บ่เห็นไปถูก
อืม
เอาน้ำลายฝนตกบัดฝนตกมันสงัดเด้มันใบลมได้อย่างไรก็ไม่ลุกเบิ้ง แต่ก็เอาขึ้นทางเฮือน
มันตกจาก จากอะไรสิ บ่ได้ขึ้นทางเฮือนอีก
ผมพอเช่ามาเลยเลยเลยอ้าวได้ว่ะ
วันนี้ขึ้นโลดบาทนี่ เฉพาะเฮือนจังเชเนาะ มันบวมน้ำเลย เฉพาะเฮือนจังเชเอียงไปพุ่นมันบวมน้ำ อืมเอาเนาะพี่น้องเอ้ย ปีนี้
เชขึ้นเนื้อ
ปีนี้สิ
เอาไปยืนทางนั้นเชขึ้นตรงนี้
เออ
这个女人也不
เช้านี่เนาะเอียงไปพุ่นแหละ
嗯
มันบวมหน่อยลุงคำว่ากระแตดุนประตูตะกี้ ว่าจะต้องขุดไปทางพังเมียนรูที่ดินยังเป็นน้ำหมดเนาะ
ฮะ อืมดินนี่
อืม เพื่อนเราเป็นน้ำแต่เขาเหรอลุง
อืม อยู่บ้านเขาอยู่แล้วจะเขาเหยียบมันบ่นั่นบ่เปื้อนได้ติ
เปื้อนเนี่ยยามฝน
ไปอยู่นาเฮ้ยอยู่นา เนาะ
อืม
น้ำเขาก็มีใช้เลย น้ำผลเขาก็ตรงกิน ยามนั้น ไปอยู่นะ ถ้ามีเงินเนาะถ้ามีเงินถมดินบ่ถมอีกบ่ ถ้าสิปลูกเฮือนนี่ ได้นะบ่ถมก็ได้เนาะ มันเพียงเลยเนาะ สมมติว่าได้เฮ็ดเฮือนนะนะ เนาะเสานี่ก็บ่กระไดหนึ่ง
อืม
พอได้แต่เช้าไม่ได้
จัก จักปีแล้วชื่อเช้านี่
ช่วงสามปี
อื
ชื่อเมียนนะ
ม
คือได้ไปอยู่แต่วิทย์กันเนาะ
ไผไผไปเนี่ย
เงียบ
เออ
เดือนหนึ่งล้านเป็ด
เดือนหนึ่งล้านแปด อยู่ล่างห้องนี่
อยู่ลาวอยู่สวรรค์นี่
เออจนได้ชื่อเช้า
พอได้พอได้เช้าก็พออันทางไรให้แม่
อืมได้นี่เงินน้องแอม
อืม
เช้ากับน้องแอม นี่คือไปปีแรก
นี่
เอาเขาก็ตั้งใจดีใจแล้วเนาะ
ดีใจนะไปเรื่อยๆ
ปีที่สองนี่
บ่ได้
บ่เห็นยัง <laughs> เพิ่นมีหมู่เลยเด้
อืม
มีหมู่
เขาน้ำกินน้ำเพิ่นบ่มันยังเชื่อป่าเชื่อแพ้น้ำเพิ่นเนาะ
อืม
เอาน้องชมน้องของเฮียน
ส่งไผเฮียน
ชมลูกของไอ้เบย
เออ เป็นคนบ้านเฮานี่ผู้เวยน่ะ
ผู้เบยนะคนอยู่สวรรค์เอ้ยน้องเขาลุงโกงนี่ได้
เออ
ลุงโกงบอกให้ไป ให้กูอยู่ชื่อเพิ่นน่ะ
อืม
โรงงานบอกโรงงานเบียร์อยู่หันเบิด อัดเหล้าอัดยาอยู่หัน
มานี่ ไปทู่รถแล้วเลย
ไปกับเขาเก่งกับเมียได้ไปอยู่ตะกี้กัน
เออ
นี่แกมไปอยู่วัดบ่ได้เฮิงหมอเกมปุ๊บออกหมอเอ็มอยู่ผู้เดียวบัดนี้
อืม
อยู่ผู้เดียว
บ่ไหวบาดนี่ อืม แม่นแล้วตะกี้มันก็หาเงินง่าย อีกอย่างเฮาตอนแรกๆเฮาไปก็ได้เงินคือกันไปคือกัน
อืม
พอมีหมู่มีพวกไปแหละเอาละ เนาะ น้องมะนาวไปสิได้อยู่บ่
บ่ได้
<laughs> บ่ได้ก็อยู่เฮือนเนาะ
อืม
เฮ็ดนาถ่ายเฮ็ดนา อ่ะโอเคฉันเนาะพี่น้องคือประมาณนี้จะจบคลิปฝากไว้ชนี้ก่อนคลิปนี้ก็มาหาน้องมะนาวรอบแรง อ่า เอฟ ซี บอกเนาะ ให้น้องมะนาวเช้าตอนแรงให้น้องมะนาวไป
อืม
ไปมามุนมาดิเนาะ
อืม
มันก็หกโมงเลยมันจะค่ำเลยอ่ะสบายดีน้องมะนาว
อืมสบายดี
ได้นี่มีแห้งเอาคันบัดนี่
กินไปนั่นเอาเงินใหม่เด้อ
อืม
เอาเงินทุกอย่างมาเนี่ยอย่าง
ถูก อ๋อเตะใส่มาได้นี่
ใช่ใช่นะ มาหอยถุงเว้ย ไปเอาฉินไปยิบเอาไม้
เออ
เนี่ยว่าไปเอาเงินถูกครับ
<laughs> เริ่มใกล้ๆหนึ่งแวะไปเลย <laughs> เออ เอาอ่ะโอเคเนาะเพียงเนาะก็คือสิประมาณนี้ตัวคำก็ขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หมู่เพื่อนเปิดทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของทุกคำแต่ต้นจนจบเนาะแล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาของทุกคำไปก็ขอบคุญขอบคุณหลายหลายพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้เนาะทุกคำก็คือจะขอตัว กล่าวคำว่า สำบายดีสำบายดีพี่น้องเอ้ย